Verb to have นะครับ มีการใช้อย่างไรและมีรูปแบบอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับ verb to have นะครับ มีหน้าที่อย่างไร Verb to have เป็นกริยาหลักที่สำคัญมากๆตัวหนึ่งในภาษาอังกฤษ ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งกริยาแท้ ถ้า verb to have เป็นกริยาแท้ ก็จะแปลว่ามี หรือแปลว่ากิน และกริยาช่วย verb to have สามารถเป็นกริยาช่วยได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า verb to have เป็นกริยาช่วย ก็จะช่วยทำให้เป็น perfect tense ในภาษาอังกฤษนั่นเอง สำหรับรูปแบบของการใช้ verb to have นะครับ จะจำแนกได้เป็นประธาน เป็นกลุ่มของประธานนะครับ แล้วก็จะแสดงให้เห็นว่า verb to have ที่เป็นกาลปัจจุบันหรือ present tense past tense เป็นกาลอดีต และ continuous tense เป็นสิ่งที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ปัจจุบันนี้ มีการใช้ในรูปแบบใดนะครับ ซึ่งจะจำแนกในกลุ่มของประธานออกเป็น สอง กลุ่มนั่นเองนะครับ โดยจะให้ทุกๆคนนะครับจำว่า present tense เนี่ย verb to have จะมี สอง รูปด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ have กับ has ซึ่งเมื่อไหร่จะใช้ have เมื่อไหร่จะใช้ has จะต้องขึ้นอยู่กับประธานนะครับที่อยู่ข้างหน้า โดยประธานกลุ่มแรกนะครับ ก็คือ I you we they และประธานพหูพจน์ตัวอื่นๆ ถ้าในรูปของ present tense จะต้องใช้ have นะครับ he she it และประธานเอกพจน์อื่นๆ ประธานกลุ่มนี้ถ้าในรูปของ present tense จะต้องใช้ has นะครับ ส่วน past tense และ continuous tense จะยังคงรูปเดิม ถ้าเป็น past tense นะครับ ไม่ว่าประธานจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ ให้ใช้ had ส่วน continuous tense ให้ใช้ having ซึ่งเป็นประธานกลุ่มเดียวกันตัวเดียวกันนะครับ have ที่แปลว่ามีนะครับ จะมีสถานะเป็น non-action verb นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะไม่สามารถทำเป็น continuous tense ได้นะครับ ตรงนี้จะต้องดูบริบทของประโยคภาษาอังกฤษว่า have ที่ใช้ในประโยคนั้น แปลว่ากิน หรือแปลว่ามี ถ้าแปลว่ากิน ก็เป็น action verb สามารถที่จะทำให้เป็น continuous tense ได้ แต่ถ้าแปลว่ามีเป็น non-action verb ไม่สามารถทำเป็น continuous tense ได้ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ หลักการใช้ verb to have นะครับ หนึ่ง verb to have ทำหน้าที่เป็นกริยาหลัก แปลว่ามี หรือแปลว่ากินนะครับ Has ใช้กับ he, she, it และประธานเอกพจน์ตัวอื่นๆ Have ใช้กับ I, you, we, they และประธานพหูพจน์ตัวอื่นๆ ส่วน had เป็นรูปอดีตของ have กับ has นะครับ ใช้ได้กับประธานทุกตัว ซึ่งได้อธิบายไปแล้วในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ เรามาดูรูปประโยคตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรก I have a new car. I have a new car. ฉันมีรถคันใหม่ Have ตัวนี้แปลว่ามีนะครับ I have a new car. ตัวอย่างที่สอง The dog has a black tail. The dog has a black tail. หมามีหางสีดำ Jay had a big house. Jay had a big house. Jay เคยมีบ้านหลังใหญ่ Jay ตามด้วย had แสดงว่าเป็นอดีตของ have นะครับ ดังนั้นเนี่ยในกรณีที่ใช้เป็นรูปอดีต แสดงว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตัวอย่างที่สี่ Mom and I have dinner at seven o'clock. Mom and I have dinner at seven p m. แม่และฉันกินมื้อเย็นตอนหนึ่งทุ่มเป็นปกติ อย่าลืมนะครับ กรณีที่เป็นการใช้ present simple tense แสดงว่าประธานทำกริยาตัวนั้นเป็นปกติประจำสม่ำเสมอ ดังนั้น Mom and I have dinner at seven p m ก็แปลว่า แม่ของฉันและฉันนะครับ กินมื้อเย็นตอนหนึ่งทุ่มเป็นปกติประจำ สำหรับ have ตัวนี้แปลว่ากินหรือทานนั่นเอง ต่อไปเรามาดูหลักการทำประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามกันนะครับ ต้องใช้กริยาช่วย verb to do เข้ามาช่วยนะครับ ในการทำเป็นประโยคปฏิเสธ จำให้แม่นเลยนะครับ verb to have ที่เป็นกริยาหลัก ห้ามใส่ not หลัง have หรือ has เด็ดขาดนะครับ เรามาดูรูปของการใช้นะครับ ประธานที่เป็น I you we they และประธานพหูพจน์ตัวอื่นๆ จะตามด้วย do not หรือ don't และตามด้วย have นะครับ ส่วนประธานที่เป็น he she it และประธานเอกพจน์ตัวอื่นๆ จะตามด้วย does not หรือ doesn't ตามด้วย have นะครับ เรามาดูรูปประโยคตัวอย่างกันเลย I don't have any time. I don't have any time. ฉันไม่มีเวลาเลย จะสังเกตเห็นว่าต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วยในการทำเป็นปฏิเสธนะครับ เราไม่สามารถพูดว่า I have no not any time อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น I don't have any time ตัวอย่างที่สอง My boyfriend doesn't have a car. My boyfriend doesn't have a car. แฟนฉันไม่มีรถเลยสักคันนะครับ ต่อไปเรามาดูของการสร้างประโยคคำถามกันนะครับ เรามาดูรูปแบบของการสร้างประโยคคำถามที่เป็น yes no questions ก่อนนะครับ ขึ้นต้นด้วย do แล้วตามด้วยประธานนะครับ I you we they และประธานพหูพจน์ตัวอื่นๆ แล้วตามด้วย have อย่าลืมเครื่องหมายคำถามด้วยนะครับ ส่วนประธานที่เป็น he she it และประธานเอกพจน์ตัวอื่นๆ ต้องขึ้นต้นด้วย does นะครับ does แล้วตามด้วย he she it และประธานเอกพจน์ตัวอื่นๆ แล้วตามด้วย have ส่วนคำถามที่เป็น ดับเบิลยู เอช questions นะครับ ต้องนำ ดับเบิลยู เอช questions ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วตามด้วยกริยาช่วย do นะครับ แล้วตามด้วยประธานที่เป็น I you we they แล้วตามด้วย have นะครับ ส่วนประธานที่เป็น he she it เราจะต้องใช้ does กรณีที่เป็นกริยาช่วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยรูปแบบก็คือต้องเอา ดับเบิลยู เอช questions ขึ้นมาก่อน แล้วตามด้วย does แล้วตามด้วยประธาน he she it แล้วตามด้วย have นะครับ เรามาดูรูปประโยคตัวอย่างกันเลยสำหรับคำถามที่ต้องการคำตอบ yes หรือ no ก่อนนะครับ Do you have any friends? Do you have any friends? คุณมีเพื่อนบ้างไหมเนี่ย คุณมีเพื่อนบ้างไหมเนี่ย Does Nit have any brothers? Does Nit have any brothers? นิดมีพี่ชายน้องชายไหม นิดมีพี่ชายหรือน้องชายไหม Where do you usually have lunch? Where do you usually have lunch? ปกติคุณทานมื้อกลางวันที่ไหน อย่าลืมนะคะ ประธานเอกพจน์เมื่อทำเป็นประโยคปฏิเสธใช้ doesn't และประโยคคำถามใช้ does แล้วให้เปลี่ยน has กลับมาเป็น have นะครับ ดังนั้นในกรณีการสร้างประโยคคำถามนะครับ หลังประธานจะต้องเป็น have เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ หลักการที่สองของการใช้ verb to have นะครับ verb to have ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยนะครับ สองจุดหนึ่ง เป็นกริยาช่วยใน perfect tense โครงสร้างของ present perfect tense นะครับ ก็คือ subject ตามด้วย have หรือ has นะครับ หรือ haven't hasn't นะครับ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่สามนะครับ โครงสร้างของประโยค past perfect tense ก็คือ subject ประธานนะครับ ตามด้วย had หรือ hadn't แล้วตามด้วยกริยาช่องที่สามนะครับ ส่วนโครงสร้างประโยคนะครับ future perfect tense นะครับ ก็คือ subject ตามด้วย will have หรือ will haven't แล้วตามด้วยกริยาช่องที่สามนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น I have worked hard this week. I have worked hard this week. สัปดาห์นี้ฉันทำงานหนักมาก She has been a teacher for over twenty years. She has been a teacher for over twenty years. เธอเป็นครูมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว Tom had read the book before he watched a film. Tom had read the book before he watched a film. Tom อ่านหนังสือก่อนที่เขาดูหนัง We will have gone when you arrive. We will have gone when you arrive. พวกเราคงจะไปแล้วเมื่อคุณมาถึง สำหรับกรณี future perfect tense นะครับ จะเป็น tense ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ดังนั้นเนี่ยจำโครงสร้างไว้แต่ว่าฝรั่งจะไม่ค่อยใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่นะครับ แล้วโอเล่จะมาอธิบายเรื่องของการใช้ tense ในแต่ละ tense อีกครั้งในซีรีส์ต่อไป สำหรับกรณีที่ สองจุดสอง นะครับ ใช้ have has had to ในความหมายแปลว่าต้องนะครับ โครงสร้างประโยคนะครับคือ subject บวกด้วย have has had to แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งไม่ผันนะครับ ส่วนกรณีนี้เนี่ยจะแปลว่า ประธานตัวนี้ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Nida has to do it by herself. Nida has to do it by herself. นิดาต้องทำมันด้วยตัวเอง I have to get up early. I have to get up early. ฉันต้องตื่นแต่เช้า I had to pick up my son at school yesterday. I had to pick up my son at school yesterday. ฉันต้องไปรับลูกที่โรงเรียนเมื่อวานนี้ สำหรับกรณีที่สามนะครับ สองจุดสาม ใช้ในประโยคที่แสดงถึงการกระทำที่ไม่ได้กระทำด้วยตัวเอง หรือว่า causative form นั่นเองนะครับ มีสองประเภทก็คือ have someone do something have someone do something แปลว่าให้ใครเป็นคนทำบางอย่างให้กับผู้พูดนะครับ โครงสร้างก็คือประธานตามด้วย have has had แล้วตามด้วยผู้กระทำ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ ไม่ผัน อย่างเช่น I have my son wash my car. I have my son wash my car. ฉันให้ลูกชายล้างรถของฉัน ก็คือให้ลูกชายเป็นคนทำนะครับ เราจะใช้โครงสร้างนี้ก็คือ have has had แล้วตามด้วยผู้กระทำ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง Tom has his wife cook every day. Tom has his wife cooked every day. Tom ให้ภรรยาของเขาทำอาหารทุกวันเลย Tom ให้ภรรยาของเขาทำอาหารทุกวันเลย They will have the painter paint their house. They will have the painter paint their house. พวกเขาจะให้ช่างทาสีมาทาสีบ้านของพวกเขา ก็คือเขาจะ will ใช่ไหมครับ แล้วตามด้วย have will have ก็แปลว่าจะให้ painter ก็คือช่างทาสี แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งก็คือ paint นะครับ ก็คือ they will have the painter paint their house เขาจะให้ช่างทาสีมาทาสีบ้านของพวกเขานั่นเอง อันนี้ก็คือรูปแบบของ have someone do something ให้ใครเป็นคนทำบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้พูดนะครับ สำหรับกรณีที่สองนะครับก็คือ have something done have something done แปลว่าให้ใครทำบางอย่างโดยไม่ได้พูดถึงตัวผู้กระทำให้ใครทำบางอย่างโดยไม่ได้พูดถึงตัวผู้กระทำนะครับ โครงสร้างก็คือประธานขึ้นต้นก่อนเลย แล้วตามด้วย have has had แล้วตามด้วยสิ่งที่ถูกกระทำแล้วตามด้วยกริยาช่องที่สามนะครับ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร I have my hair cut every two months. I have my hair cut every two months. ฉันตัดผมทุกสองเดือน คนอื่นหรือว่าช่างตัดผมนะครับ เป็นคนตัดให้นะครับ He had his watch fixed. He had his watch fixed. เขาเอานาฬิกาไปซ่อมมา คนอื่นหรือว่าช่างเป็นคนซ่อมให้นะครับ นี่ก็คือรูปแบบของการใช้ have something done ก็คือให้ใครทำอะไรบางอย่าง โดยไม่ได้พูดถึงตัวผู้กระทำนะครับ ต่อไปกรณีที่สี่นะครับ สำนวนที่ใช้ verb to have ตามด้วย a แล้วตามด้วย verb นะครับ จะทำให้กริยาตัวนั้นกลายเป็นคำนามนะครับ และแปลความหมายตามกริยาที่ตามหลัง อย่างเช่น I want to have a rest. I want to have a rest. ฉันต้องการพักผ่อน have a rest นะครับ ก็จะแปลตามคำหลังนะครับ ก็คือ rest นั่นเองนะครับ แปลว่าต้องการพักผ่อน He has a walk along the streets to kill time. He has a walk along the streets to kill time. เขาเดินไปตามท้องถนนเพื่อฆ่าเวลา Has a walk ก็จะแปลความหมายนะครับ ตามคำกริยาที่ตามหลัง a has a นะครับ ก็คือ walk นั่นเอง ก็คือเขาเดินไปตามท้องถนนเพื่อฆ่าเวลา kill time ก็คือฆ่าเวลานะครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้ verb to have นะครับ ในประโยคภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ หวังว่าจะสร้างความกระจ่างชัดให้กับหลายๆ คนที่กำลังงงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ verb to have ว่ามีหลักการใช้อย่างไรนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจไม่มากก็น้อยในการใช้ verb to have สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ให้โอเล่ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในกรณีที่มีคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วโอเล่จะมานำเสนอสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการใช้สิ่งต่างๆนะครับของภาษาอังกฤษในช่องเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ OleyJarun อีกในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้โอเล่ขอตัวแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ